เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
ติดจังหวัดอ่างทอง
ค่ายพัฒนาชีวิตพิชิตใจตนเองจังหวัดอ่างทองรุ่นที่สอง
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอกราบนิมนต์พิชิตใจตนเองจังหวัดอ่างทอง
ณเรือนจำจังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง
รุ่นที่สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหกในวันนี้
นายวิศิษฐ์คุรัตนเวช ปลัดจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า
จะต้อง
สืบเนื่องจากปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสังคมที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง
เร่งรัดดำเนินการโดยเฉพาะด้านผู้เสพ ที่ถือว่าเป็นผู้ป่วยและจะต้อง
ต่อความสงบสุขของประชาชนและความมั่นคงของประเทศชาติ
ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดอ่างทอง
รัฐบาลได้กำหนดนโยบายสำคัญ
ได้กำหนด มีความคืบหน้าไปมาก
ที่ต้องเร่งรัดดำเนินการ
แต่ยังไม่สามารถดำเนินการได้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด
โดยเฉพาะด้านผู้เสพที่ถือว่าเป็นผู้ป่วย
มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดสิบคน
และต้องได้รับการบำบัดรักษา สำหรับจังหวัดอ่างทอง
เนื้อหาของการดำเนินการตาม
ผู้เสพ ผู้ติด มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และในบางส่วนได้รับการบำบัดรักษาที่ไม่เหมาะสม จึงทำให้ผู้เสพผู้ติดไม่สามารถเลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดอ่างทอง ได้กำหนดเป้าหมายในการให้การบำบัดรักษาผู้เสพ ผู้ติดในระบบต่างๆ จำนวน สามพันเจ็ดร้อยสิบ คน ซึ่งในขณะนี้การดำเนินการมีความคืบหน้าไปอย่างมาก แต่ยังไม่สามารถดำเนินการได้ตามบรรลุเป้าหมายที่กำหนด ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดอ่างทอง จึงได้จัดทำโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้เสพยาเสพติดจังหวัดอ่างทอง ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ
จะต้อง
และตระหนักถึงพิษภัยของปัญหายาเสพติด
เร่งรัดดำเนินการโดยเฉพาะด้านผู้เสพ
รวมทั้ง
ที่ถือว่าเป็นผู้ป่วยและจะต้อง
ได้เรียนรู้ วิธีการจัดการกับอารมณ์
ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดอ่างทอง
และความรู้สึกอยากใช้ยาเสพติด เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ
ได้กำหนด มีความคืบหน้าไปมาก
และไม่กลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีก
แต่ยังไม่สามารถดำเนินการได้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด
โดยการฝึกอบรมนี้จะแบ่งออกเป็นสามรุ่นรุ่นละประมาณหนึ่งร้อยถึง
มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดสิบคน
หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
เนื้อหาของการดำเนินการตาม
สำหรับรุ่นที่สอง ได้ดำเนินการระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบ คน ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติเอรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน